สำหรับ Silver ปีนี้ Return คือ ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทองคำนี่ยังเกือบๆ หกสิบ
ในรอบเนี่ยยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีนี่คือกราฟ ยี่สิบห้า ปีของ Golden Silver Ratio เนี่ยถ้าเราอยู่ในทศวรรษที่แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าทองกับ Silver เนี่ยมันอยู่ใน range ประมาณเนี้ย ห้าสิบ เห็นไหมครับเนี่ยอยู่ใน range ประมาณเนี้ยห้าสิบ ห้าสิบทีไรมีย่อลงมาสามสิบบ้าง ห้าสิบทีไรเด้งทุกที ขึ้นไปประมาณเจ็ดสิบทีไร เจ็ดสิบแปดสิบทีไรก็ลงทุกทีนะครับในรอบ เนี่ยยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เราก็เพิ่งจะมาเห็นตอนเดือนตอนโควิด Golden Silver Ratio ขึ้นขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ ในรอบตั้งแต่โควิดมาประมาณ ห้าหก ปีเนี่ยเราก็จะเห็นที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือประมาณ ร้อยหนึ่งแล้วก็ต่ำสุดที่เราเห็นก็ประมาณเนี้ยเจ็ดสิบห้า อ่าเจ็ดสิบห้า แปดสิบอ่า Golden Silver Ratio มาแตะเจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่ ทองก็จะ perform กว่า ถ้าเห็นว่าขึ้นไปร้อยเมื่อไหร่ ก็จะเห็นว่าเอ่อ silver ก็จะ perform มากกว่าทองอย่างเช่นปีนี้ เอ่อเห็นทองเหมือนเป็นพระเอกแต่จริงๆ silver เนี่ยพระเอกกว่า
แต่คือถ้าก่อ handle ได้เนี่ย เอ่อ ถ้ามองอย่าง เอ่อ pattern ของทองคำเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็จะไปได้อีกไกลเลยหรือเปล่าคะพี่หมอ ส่วนอีกหนึ่ง asset นะคะ ปีนี้จริงๆแล้วแรงกว่าทองคำนั่นก็คือ Silver นะคะ สำหรับ Silver ปีนี้ Return คือ ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทองคำนี่ยังเกือบๆ หกสิบ เอ่อ กราฟของ Silver เป็นยังไงบ้างคะพี่หมอคะ เราน่าจะไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องของ Silver มากนักนะคะ รอบที่แล้วเราก็คุยแต่ เอ่อ ทองเป็นหลักนะคะ ปรากฏว่า Silver แรงมากนะคะ อยากพี่หมอช่วย เอ่อ มองในเชิงของกราฟหน่อยเป็นยังไงบ้างคะพี่หมอคะ
คือคือ silver กับทองมันก็เป็น precious metal ด้วยกันน่ะเวลา ถ้าเราจะคุยเรื่อง silver เราก็ต้องไปคุยเรื่อง golden silver ratio ใช่ไหมครับ ไอ คิว เอ็กซ์ จี แอล เดี๋ยวผมทำให้นะ ไอ คิว เอ็กซ์ เอส แอล ก็ไปดู golden silver ratio จะเห็นว่า ในรอบเนี่ยยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีนี่คือกราฟ ยี่สิบห้า ปีของ กราฟของ golden silver ratio เนี่ย จะเห็นว่าทองเนี่ยมันจะถ้าเราอยู่ในทศวรรษที่แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าทองกับ silver เนี่ยมันอยู่ใน range ประมาณเนี้ย ห้าสิบ เห็นไหมครับเนี่ยอยู่ใน range ประมาณเนี้ยห้าสิบ ห้าสิบทีไรมีย่อลงมาสามสิบบ้าง ห้าสิบทีไรเด้งทุกทีนะครับแล้วก็ ขึ้นไปประมาณเจ็ดสิบทีไร เจ็ดสิบแปดสิบทีไรก็ลงทุกทีนะครับในรอบเนี่ยยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เราก็เพิ่งจะมาเห็นตอนเดือนตอนโควิดใช่ไหมครับที่ขึ้นจาก ตัวตัว Golden Silver Ratio ขึ้นขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ในรอบตั้งแต่โควิดมาประมาณ ห้าหก ปีเนี่ยเราก็จะเห็น ภาพของ Golden Silver Golden Silver Ratio ที่ มัน ที่มันเอ่อที่มันเปลี่ยนที่มัน เอ่อที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวผมมิวก่อนอ่ะ ที่มันที่มันเปลี่ยนที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือประมาณ ร้อยหนึ่ง ถ้าเรามาดูกราฟนี้ก็คืออ่ะประมาณร้อยหนึ่ง แล้วก็ต่ำสุดที่เราเห็นก็ประมาณเนี้ยเจ็ดสิบห้า อ่าเจ็ดสิบห้าแปดสิบ ต่ำสุดก็คือประมาณสักเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่ากรอบของ Golden Silver Ratio เนี่ยยกระดับขึ้นมาจากประมาณสี่ห้าสิบ หกสิบเฉลี่ย ขึ้นมาตอนนี้ก็คือประมาณแปดสิบถึงร้อยอ่าฉะนั้น ถ้าเห็น อ่า Golden Silver Ratio มาแตะเจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่ ทองก็จะ perform กว่า Silver ถ้าเห็นว่าขึ้นไปร้อยเมื่อไหร่ ก็จะเห็นว่าเอ่อ Silver ก็จะ perform มากกว่าทอง อย่างเช่นปีนี้ เอ่อเห็นทองเหมือนเป็นพระเอกแต่จริงๆ Silver เนี่ยพระเอกกว่าแค่นั้นเองเห็นไหมครับว่า ตั้งเห็นตั้งแต่ปีสองพัน
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้าต้นมาเนี่ยเห็นไหมครับว่าต้นปีเนี่ยทองอาจจะขึ้นเร็ว แต่พอหลังๆพอช่วงเดือนสี่เป็นต้นมาเนี่ย ทองเอ่อ silver ก็ outperform กว่าทองอ่าก็เห็นไหมครับว่าลงว่า ลงไปว่า silver outperform กว่าทอง ฉะนั้น ปีนี้ก็ถ้าเราไปดู pattern ของ silver ก็เพิ่งจะมา break เอ่อ historical high เนี่ยตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับตอนนี้เห็นไหมครับรูปแบบมันเหมือนอะไร มันเหมือน reverse ของทองใช่ไหมรูปแบบมันเหมือน cup and handle ไหม cup ใหญ่ๆอ่าเห็นไหมรูปแบบมัน
ค่ะ
cup ใหญ่ๆฉะนั้นตอนนี้ถ้า silver ถ้าไม่ได้เบรกเร็วๆแรงๆอ่าก็มีโอกาสก่อเป็น handle เหมือนกัน แล้ว แล้วมีโอกาสที่มันจะเห็นไหมมันก่อมา สองพันสิบเอ็ด ก็ออกมาประมาณสิบ สิบสี่ ปี ถ้าก่อ handle ก็ประมาณสัก
ค่ะ
สามสี่ ปีเป็นต้นไปอย่างเงี้ยอ่า silver ก็อาจจะเป็น asset หนึ่งในอนาคตที่น่าสนใจ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับก็พยายามดูล้อกัน silver กับทอง เห็นซิลจะเทรด จะเทรดทอง พอเห็นพอเห็นปีนี้ผมเห็นคนหนึ่งก็เริ่มไปร้านทองแล้วก็อ่ะไปซื้อ silver เป็นแท่งๆมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
silver โลนึงก็
เงินแท่ง
silver โลนึงคือ silver มันความถ่วงจำเพาะมันจะน้อยกว่าทองใช่ไหมครับ โลนึงของ silver มันก็จะอ้วนกว่าทองใช่ไหมคือมันหนักเท่ากันอ่ะแต่มันจะอ้วนกว่าปริมาตรก็จะเยอะกว่าถ้าเรา
ค่ะ
จำสูตรเคมีจำสูตรของ ตารางธาตุของ silver ได้ใช่ไหมก็จะเห็นว่า silver มันตัวเลขมันน้อยกว่าทองความหนักต่ออะตอมมันน้อยกว่าทองฉะนั้นมันก็จะอ้วนกว่าฉะนั้นก็เหมือนกันว่าปีนี้ก็ เห็นคนไปซื้อ silver กันก็พยายามดู Golden Silver Ratio ประกอบครับเพียงแต่ว่า silver แถวนี้ก็เป็นข้อต่อเหมือนกันถ้าไม่ทะลุห้าสิบ ไปยาวๆก็มีโอกาสก่อ handle ได้แล้วก็ก่อ handle เสียอาจจะเสียเวลา พอสมควรครับ
ค่ะ แต่คือถ้าก่อ handle ได้เนี่ย เอ่อ ถ้ามองอย่าง เอ่อ pattern ของทองคำเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็จะไปได้อีกไกลเลยหรือเปล่าคะพี่หมอ
ไปได้อีกไกลครับเพราะว่ายังไง silver กับทองมันมันก็ต้องไปคู่กันอยู่แล้วอย่างที่บอกครับก่อได้ก่อได้อีกไกลเพียงแต่ว่า มันมันมันเสียเวลาไงมันไม่เหมือนทองอ่ะคือทองคือทองมันเวลาเห็นไหมจะถ้าเรามาดูเนี่ยก่อ
อาใช้เวลา
handle เห็นไหมตอนทองก่อก่อ cup เสร็จเห็นไหมครับ เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม มันคือมันจะไม่ปากถ้วยนะเวลาสินทรัพย์พวกเนี้ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
อ่ะอันเนี้ยถ้าเรามาดูเรามาตีเห็นไหม เนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันก็ก่อก่อ handle อีกประมาณ สามปีครึ่งกว่ามันจะขึ้นจริงใช่ไหม ไอ้จังหวะสามปีครึ่งนี่ โอ้โหตรงนี้นี่เหนียวนะ ถ้าเราจำทองสมัยตอนก่อนขึ้นได้พันหกพันเจ็ดพันแปดนี่คนไม่ซื้อทองกันเลยนะ
ค่ะ นิ่งมาก
อ่า
<chuckles>
คนคนไม่ซื้อทองแล้วคนก็เบื่อมากถ้าทองเป็นบาทก็ประมาณสองหมื่นอ่ะเออคนไม่ซื้อหรอกตรงนั้นอ่ะเออ ผมผมผมเคยให้สัมภาษณ์ช่องหนึ่งอ่ะตอนโควิดบอกว่าเนี่ย ต้องเวททองนะคนไม่สนใจเลย ตรงนั้นน่ะเออจังหวะนี้คนก็มาเหมือนกับโกลัชนะเห็นไหมจะซื้อทองทีแบบ รอทองสิบวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
ก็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 
สองหมื่น ไม่ซื้อ ซื้อ หกหมื่น
เออก็ประมาณนั้นนะก็ ก็ก็ระมัดระวังครับ สินทรัพย์ทุกสินทรัพย์มันก็มีจังหวะบูเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้บูตลอด
ค่ะ
เวลาอะไร
ค่ะ แล้ว อ่า พี่หมอสนใจ หรือว่าเทรด Silver บ้างไหมคะ พี่หมอมีอ่ามี
สนใจครับ
แพลน ในการเทรดยังไง กับ Silver ณ
เออผมผม
ณ stage ตรง
ผมอยากจะขอร้องผ่าน รายการเนาะ
ค่ะ
คือ เวลาผมเทรด silver เนี่ยผมจะไม่ได้เทรดในไทย ผมจะไปเทรดที่ COMEX ไปเทรดที่ ซี เอ็ม อี เพราะว่า เออมันไม่มีสภาพคล่องอ่ะเออแล้วก็
ค่ะ
อยากให้ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ่อ voice ไปถึงผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เอ่อ future นะบอกว่าเนี่ยคือทองอ่ะ มันมันมีสภาพคล่องดีมากเลย แล้วเกิด จะมีไม่กี่ตลาดนะที่ ตลาด future กับตลาด เอ่อ ตลาดตลาด
Spot
real ตลาด real อะเออตลาดตลาดอ่า
ค่ะ
ตลาดที่เป็นตัวจับต้องได้เนี่ยแบบดีทั้งดีดีทั้งคู่ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่
ค่ะ ค่ะอ๋อ ฟิวเจอร์ทั้ง Physical ค่ะ
ซื้อทองง่าย แล้วก็มีตลาด future ที่ล้อกันไป แต่เงินเนี่ย ไม่ล้อ ผมเป็นคนที่เล่นฟิว future ทองเงินตั้งแต่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเหรียญปีนี้ก็เล่นมาตลอดผมก็ใช้กราฟเนี่ยเล่นมาตลอด
ค่ะ
แต่ต้องไปเล่น COMEX ต้องมาเล่นตลาด ซี เอ็ม อี ฉะนั้นเนี่ยตลาด future บ้านเรา ยัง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 ไม่เกิดยังคือ silver ยังไม่เกิดเท่าไหร่ก็ไว้ไปตลาดครับว่า ควรจะต้องมีสภาพคล่องที่ดีกว่านี้ครับอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไว้ไป
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าคือช่วงนี้ก็ดูคึกคักขึ้นนะคะพี่หมอ ซึ่ง ซึ่งก็ดูน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเนาะ แต่ว่าคือถ้ามีสภาพคล่อง อ่า มาก ๆ เนี่ย อันนี้ดี ดีมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ กับนักเทรด นักลงทุนน่ะ อืม
ใช่ใช่ใช่ครับเชื่อไหมว่าตลาด
ค่ะ
ที เฟก บ้านเราอ่ะเอ่อหมายถึงตลาดตลาด เอส ห้าสิบ
ค่ะ
Future อ่ะยังเทรดน้อยกว่าทองเลยนะ
ค่ะ
ลองไปดูดิลองมาเทียบมาเทียบจำนวนสัญญาเทียบจำนวนอ่า
ค่ะ ค่ะ
จำนวนนั้นอ่ะจะเห็นว่าแบบ เอส ห้าสิบ Future อ่ะ เอ่อเกิดก่อนกว่าตลาดทองอีกแต่ตอนเนี้ย เอ่อทองเป็นอันนึงที่ future บ้านเราอ่ะ เอ่อ คนที่ทำเอ่อ liquidity อ่ะเก่งมากอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ success ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ